สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ใช้ Hilux Revo นะครับอยากจะถอดแผงประตูเองนะครับอยากจะถอดมือเปิดอยากจะถอดกระจกมองข้างอยากจะถอดคิ้วนะครับเพื่อที่จะทำการ service นะครับเพราะว่าถ้าอะไรมีการชำรุดอยากจะเปลี่ยนเองอยากจะทำเองนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับช่างศักดิ์จะพาเพื่อนทุกคนนะครับมาดูการถอดแผงประตู ถอดกระจกมองข้างแล้วก็ถอดมือเปิดคลิปเดียวสามอย่างเอ้ยสี่อย่างคิ้วรีดน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ทำเองได้นะครับหลังจากที่มีอุปกรณ์อะไร ชิ้นไหนของรถเสียหายนะครับก็เดี๋ยวทำเดี๋ยวตามช่างศักดิ์มาดูได้เลย นะครับน็อตก็จะมีอยู่ด้านในตรงนี้นะครับสลับแผงประตูนะครับที่ช่างศักดิ์แกะออกแหละนะครับเขาจะเรียกว่านวมนะครับเป็นแผงนวมแผงข้างประตูเพื่อเอ่อใช้สำหรับการ ใช้ข้อศอกนะครับมาพิงนะครับเวลาเรานั่งขับรถนะครับแล้วก็มันจะเป็นมือจับประตูด้านในนะครับที่จะดึงประตูปิดเข้ามานะครับน็อตพอเราแกะนวมออกแล้วนะครับก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับนวมตรงนี้นะครับมันก็จะมีลักษณะนุ่มๆนะครับก็จะมีกิ๊บพลาสติกล็อกอยู่ด้านในแล้วก็สามารถที่จะดึงขึ้นด้านบนแล้วก็ ถอดน็อตออกได้เลยนะครับต่อไปก็มาดูตรงนี้นะครับในจุดตรงนี้ก็จะมีฝาพลาสติกปิดอยู่นะครับเน้นนะครับเวลาเรางัดก็ใช้เป็น ไขควงแบนเล็กๆก็ได้นะครับหรือใช้เป็นเหล็กงัดกิ๊บที่เป็นด้ามพลาสติกนะครับก็มีขายตามออนไลน์ทั่วไปนะครับสั่งมางัดได้เลยนะครับพอเรางัดฝาตัวนี้ออกแล้วนะครับก็จะเห็นน็อตด้านในนี่ฝาก็จะมีขา นะครับล็อกอยู่สามตัวนะครับก็ <coughs> งัดให้ถูกทางนะครับงัดให้ถูกที่งัดให้ถูกทางนะครับเพราะว่าถ้าเรางัดไม่ถูกที่ไม่ถูกทางเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดือย ด้านในเดี๋ยวมันจะหักนะครับเพราะว่าถ้ามันหักแล้วมันจะล็อกไม่อยู่นะครับก็ขันน็อตออกได้เลยนะครับก็ขันออกมาพักหนึ่งก็ใช้มือหยิบออกมานะครับกันน็อตร่วงหล่นเสียหายนะครับตรงนี้ก็จะเรียกว่าสวิตช์กดขึ้นลงกระจกนะครับก็งัดระมัดระวังด้วยนะครับพอเรางัดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็จะมีปลั๊กอยู่นะครับปลั๊กตรงนี้ก็จะมีขากดนะครับตัวนี้จะเรียกว่าปลั๊กกดพับสวิตช์ กระจกมองข้าง <coughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ปลั๊ก สองสองล็อกนะครับก็จะดันล็อกแรกลงไปก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กเสียบบริเวณกดขึ้นลงกระจกซ้ายขวานะครับเดี๋ยวช่างศักดิ์จะทำให้ดูนะครับนี่ก็ใช้ไขควงแบนนะครับจิ้มด้านท้ายนิดนึงแล้วก็จิ้มด้านหน้านิดนึงเพื่อที่จะดันสลักครั้งแรกให้มันหลุดออกไปแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ ดึงครั้งที่สองคือดึงปลั๊กออกให้หลุดหลุดออกไปเลยนะครับเวลาการเสียบเวลาการเสียบก็ ดึงขาล็อกออกไปก่อนแล้วก็เสียบ เสียบตัวปลั๊กเข้ามาด้านในแล้วก็ดึงแล้วก็ล็อกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับมันจะเป็นสองล็อกนะครับเพื่อนๆทุกคนน่าจะไม่งงคงจะทำตามช่างศักดิ์ได้นะครับต่อมาเราก็ถอด สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมปิดมุมกระจกด้านในนะครับเขาเรียกว่าพลาสติกปิดมุมกระจกด้านในนะครับเพื่อที่จะทำการแกะแผงประตูออกนะครับการแกะแผงประตูนะครับเราก็ใช้มือล้วงลงไปรอบๆนะครับมันจะมีช่องว่างอยู่ให้เราให้เราดึงนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงแผงประตูเข้ามาหาตัวเองนะครับแล้วก็ค่อยๆแกะขึ้นไปโดยรอบแล้วก็ดันแผงประตู ขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะปลดล็อกบริเวณนะครับยางขอบ ร่องกระจกด้านในด้านในที่ ช่างศักดิ์เอามือล้วงเข้าไปนะครับมันก็จะมีสายล็อกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสายล็อกแล้วก็สายเปิดนะครับจะมีสีเขียวกับสีขาวนะครับก็รื้อง่ายถอดง่ายนะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับมันจะมีหัวกลมๆมันจะมี ขาล็อกพลาสติกแล้วก็ขาล็อกตัวตัวหัวดึงด้านในนะครับเพื่อนๆทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับพอเรางัด ออกมาตรงๆปุ๊บนะครับพลาสติกสีเขียวมันก็จะหลุดออกจากตัวล็อกนะครับแล้วก็ดึงหัวหัวหมุดกลมๆหลุดออกจากมือเปิดประตูด้านในได้เลยนะครับถอด นะครับถอดสวิตช์กระจก ถอดปลั๊กกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับเกลียวหยาบนะครับเพื่อนๆก็ใช้กาวติดหัวบล็อกไว้ด้วยนะครับใช้กาวติดหัวตัวทีเบอร์สิบไว้ด้วยเพื่อที่จะป้องกัน น็อตร่วงหล่นลงไปด้านในนะครับเพราะว่าถ้าน็อตร่วงลงไปด้านในนะครับถ้าเราไม่ติดกาวไว้นะครับ ถ้าเราไม่มีตัวดูดนะครับถ้าเรามีตัวดูดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเราไม่มีตัวดูด นะครับเราก็จะเอาน็อตขึ้นมาลำบากนะครับต้องใช้กาว ครับที่ติดอยู่กับแผงประตูด้านข้างนี่แหละนะครับติดบริเวณหัวบล็อกเบอร์สิบไว้นะครับแล้วก็ขันออกมาได้เลยนะครับมันจะเป็นน็อตตัวผู้เกลียวหยาบนะครับสำหรับกระจกมองข้างของ ไฮลักซ์รีโวนะครับเขาจะไม่ฝังเกลียวแล้วก็ใช้เป็นน็อตตัวเมียเบอร์สิบเกลียวละเอียดแล้วนะครับรถรุ่นใหม่ๆก็จะ save ค่าใช้จ่ายลงเยอะนะครับจากการ ฝังตัวผู้แล้วก็มีน็อตตัวเมียนะครับทีนี้ก็ทำเป็นน็อตเกลียวหยาบขันเข้าขันเข้าไปกับพลาสติกยึดกับ หู พลาสติกด้านในเลยนะครับมันก็จะ สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นแล้วก็น่าจะประหยัดนะครับผมว่า <laughs> ประมาณนั้นเนาะนะครับเพราะว่ารถทุกวันนี้นะครับก็ไม่ได้ ไม่ได้เน้นความแข็งแรงอะไรมากมายนะครับก็รื้อง่ายประกอบง่ายนะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะเน้นทางด้านการขายอะไหล่นะครับแต่ของ โตโยต้าเนี่ยนะครับของเขาก็ยังได้มาตรฐานอยู่นะครับต่อไปนะครับก็จะมาแกะนะครับบริเวณจุกนะครับฝาปิดรูน็อตมือเปิดด้านในนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนมือเปิดนะครับจากสีดำเปลี่ยนเป็นสีโครเมียมนะครับก็ทำตามขั้นตอนช่างศักดิ์ได้เลยนะครับด้านในก็มีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ขันน็อตตัวนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็พอขันขันให้สุดนะครับ ขันให้สุดเลยนะครับ มันก็จะเป็นน็อตดอกจันนะครับ ถ้าใครมีดอกจันก็สามารถที่จะขันเองได้ ไขควงแฉกขันไม่ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดึงนะครับ ลูกกุญแจตรงนี้ออกมานะครับ ก็ค่อยๆขยับมือนึงขยับมือนึงก็ขันน็อตด้านในไปด้วยนะครับ อันนี้ผมทำคนเดียวนะครับ มันก็จะช้านิดนึงแล้วก็ลำบากนิดนึงนะครับ นี่พอเราดึงลูกกุญแจออกมาได้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาดึงมือเปิดกันต่อเลยนะครับ การดึงก็จะต้องดึงมือเปิดถอยหลังนะครับ ดึงมือเปิดถอยหลังนะครับ อ้าว ดึงดึงถอยหลังแล้วนะครับ พอดีกล้องน่าจะตัดตัดภาพ ภาพไปไม่เจอนะครับ ตอนที่ดึงมือเปิดนะครับ ดึงถอยหลังนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มามางัดคิ้วนะครับ คิ้วรีดน้ำประตูนะครับ นี่สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนคิ้วรีดน้ำประตูเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้สองมือนะครับ งัดนะครับ ดึงบิดนะครับ มันมันจะเป็นลักษณะการบิดนะครับ บิดเสร็จก็เก็บคิ้วรีดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ คลิปดีแชร์กันออกไปสวัสดีครับ